เชอรี่จัง
เช้านี้นะครับผม
ไว้ป่านั่น
ป่านั่นเลย
ป่าหัวนอนไอ้นั่น
ป่าละเมาะหน่อยๆ <laughs> เช้านี้นะครับผม สวัสดีแม่ FC มา เช้านี้ที่ต้นกล้วยก่อนนะครับผม เอาต้นกล้วยไปก่อน ต้นกล้วยไปก่อน เดี๋ยวตามไปด้วยเนเปีย กองกันไว้เป็นชุดชุดชุด ไป เดี๋ยวขึ้นรถ แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวจะไปต่อที่เนเปีย แล้วอาจจะไปต่อที่หญ้าเกี่ยวด้วยหญ้าใบข้าวครับ เอาให้เรียบร้อยตอนเช้าไปเลยครับ เย็นนี้ไม่ต้องไปเอาอีก ฝนจะตกอีกแล้วนะนี่ ครึ้มไปหมดแล้ว มาเด้อ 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 มา มา ลงอาหารรอบเช้าให้ก่อน เดี๋ยวบ่ายเข้าบ้านแล้ว บ่ายได้เข้าบ้านแล้ว มา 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 เนเปียต้นกล้วยลงไว้ก่อน เดี๋ยวไปเอาหญ้าใบข้าวมาลงให้ เดี๋ยวค่ำนี้ก็ไปเข้ากินที่บ้านนะ มา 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 มาเร็ว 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 โอ้ย กิน หักปัว กินกล้วย กินกล้วย กินดีๆ นี่มีระเบียบเรียบร้อยเด้อ กินเลยเหยียบย่ำทิ้งเด้อ เสียดายของ นั่น เอา เนเปียก็น้ำท่วม โอเคครับผม เดี๋ยวให้อาหารเช้าเสร็จเราจะไปเอาหญ้าใบข้าวก่อนนะครับ เหมือนฝนจะตกเลยเนาะ เอาหญ้าใบข้าวแล้วเราก็จะเอามาลงให้แล้วเข้าบ้านเลยครับ เย็นก็บ่ายเข้าบ้าน กินที่บ้านต่อ โอเคครับผม ตัดเอาเฉพาะตัวตรงที่ล้มก่อนนะครับผม ใบเหลืองทับกันนะครับ ตัวไหนยืนต้นก็จะถูกลมพัดอะไรบ้างก็ระบายมันจะเขียว แต่ใบที่ทับกันมันก็จะเหลืองนะครับผม เราก็จะแต่งโคนแต่งตอให้มันเสมอนะครับ โอเคครับผม ยกเครื่องตัดหญ้าเราไปร่อนตัดแต่งเอา เอาหญ้าใบข้าวมาส่งจ้า รอบเช้า รอบเช้า เบาเบาเบา โอ้ย ฝนจะมาอีกแล้ว ฝนได้ ฝนดี เจอกันบ่าย บ่าย บ่ายเข้าบ้านเด้อ อาบน้ำแต่งตัว บ่าย บ่าย โอ้ย ฝนมา ฉ่ำเลยเนาะ เจอบะหญ้าใบข้าว ลมเยอะเลย ฝนมา โอเคครับแม่ๆ กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน บ่ายค่อยเจอกัน ฝนตกแล้ว ฝนมาแล้ว บ่ายค่อยมารับเข้าบ้านเด้อ กินไป ขณะเดินกลับบ้านนะครับ บ่ายเข้าบ้านนะครับ ได้อ้อยไปด้วย เดินไปด้วย กินไปด้วย ไป โอ้ย ลงไปอาบน้ำยกใหญ่เลยนะเนี่ย ขัด เล่นโคลนคัก เจอวัวอีกแล้ว ไปไปไป โอ้ แดดส่อง โอเคครับ นั่น ทิ้งแล้ว สองต้นจนเน่าแล้วตัวนี้ ได้อ้อยสองต้น ได้กินเดินทางไปหลายกิโลตัวนี้ แช่น้ำให้เปื่อยก่อนเด้อ แช่น้ำให้โคลนเปื่อยก่อน เดี๋ยวขัด เอ้ย เล่นได้หลายวันแล้ว 3 วันแล้ว แช่ก่อน แช่ก่อน <coughs> ค่อยขัด ดินทรายค่อยชั่ว ถ้าเป็นดินเหนียวแล้ว โอ้ ยาก โอเคครับผม
กราบขอบพระคุณคุณแม่พะพายนะคะ คุณแม่พะพายเอา
หอม
มะม่วง <laughs> แล้วก็ทุเรียนมาให้เชอรี่นะคะ คุณแม่ กราบขอบพระคุณคุณแม่พะพาย
อาปาก
นะคะ อาลี่
กินเป็นไหม
อาปากลี่ อาปากเลย
อาปากดู
อาปาก
จำไหม
ทุเรียนนะคะแม่
จำไหม
โอ้ อิจฉาลี่จังเลยนะคะ แม่ได้กินทุเรียนนะคะ
มา มา
เป็นยังไงลี่ อาการ แซ่บบอ
บอบน
แซ่บบอ อ่ะ
บน
ว้าย แซ่บหลายเด้อนะคะ คุณแม่
ไปตะหน่อยชิมไหม
ตะหน่อยชิมเนาะ
เล็กๆ
<laughs> ดูหน้าตาน้อยเด้อนะคะ คุณแม่ ไอ้อะไรอะ
ฉ่ำมาก ฉ่ำมาก
อร่อยมากนะคะ กราบขอบคุณคุณแม่พะพายนะคะ คุณแม่มะม่วงด้วยนะคะ แม่ มะม่วงด้วยแล้วก็ทุเรียนด้วยนะคะ
อันนี้ให้ตาหน่อย <laughs> แบ่งจำๆ เลยครับผม
กราบขอบพระคุณคุณแม่พะพายนะคะ คุณแม่ กลัวลูกสาวไม่มีกินนะคะ มาทั้งทุเรียนแล้วก็มะม่วงเลยนะคะ คุณแม่ ขอให้คุณแม่พะพายจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
แช่เท้าได้ผลไม้สุดยอดแล้ว
ธุรกิจ หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ แม่ ขอให้คุณแม่พะพายแม่ขวัญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีคะแนนล้นเหลือร่ำๆ รวยๆ นะคะ คุณแม่ เฮงๆ ปังๆ เด้อนะคะ คุณแม่ ขอให้ประคุบประกันช้างปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ขับรถไปไหนเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ กราบขอบคุณคุณแม่พะพายแม่ขวัญนะคะ กลัวลี่ไม่มีกินวันหยุดนะคะ คุณแม่ ก็เลยขับรถมาเลยนะคะ ขับรถมาบ้านลี่เลยนะคะ ส่งตรงมาให้เลยนะคะ มะม่วงแล้วก็ทุเรียนนะคะ คุณแม่ แม่พะพายบอกว่าลี่กินด้วยตาน้อยกินด้วยนะคะ <laughs> ตาน้อยขอกินด้วยนะคะ คุณแม่ <laughs> ให้ทั้งคนนะคะ ให้ทั้งตาน้อยแม่แหม่มแล้วก็เชอรี่นะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่
มองไปไหนอยู่
แจ็คนะเหยี่ยวบ่
กินเลิกมอง
เหยี่ยววนน่ะ เป็นยังไงบ้างลี่ฟินไหมได้กินทุเรียนเนาะได้กินทุเรียนนะคะนี่ ทั้งทุเรียนทั้งมะม่วงเลยนะคะ คุณแม่กราบขอบพระคุณคุณแม่พะพายมากๆนะคะ คุณแม่ที่เมตตาบ้านเชอรี่ เสมอมานะคะ คุณแม่
ขยับขาหลังมาเถอะ
มะม่วง
พอแล้วพอแล้ว
หวาน
ขยับมา
หวานมาก
มาขึ้นมา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ